ขับดีๆดี
ทำไมหล่อลืมดูแมพ
ไอ้เหี้ยขับรถได้กดสตินเอ้ยเรามีวิธีหนึ่งไอ้โฟนลง โฟนลงโฟน
ไม่เอาไม่เอา
โฟน
ไอ้ตัดตำรวจอยู่ข้างหลังเอ้ยข้างหน้าก็มี
ไอ้โฟน เอ้ยเอ้ยเปิดเพลงแบบเหี้ยอะไร มึงจะเปิดแบบเหี้ยอะไรโฟน
เฮ้ยกูจะเปิดเพลงมีปัญหากูวะ
อย่าเปิดไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อะไรคือเลย เฮ้ย
ไอ้กดสตีนเหรอ
ได้เด็กติดกันได้แล้วเว้ยเพื่อเพื่อนมอนเตอร์เข้า
เฮ้ยตำรวจหายแล้วไอ้โง่
ลงเลยกูจะเรียกรถก่อน
เฮ้ยเอารถคันนี้เละดีสุดแล้ว
รถ ตีไม่ผ่านเลยติดต่อเหี้ยอะไรตอนนี้กูก็ไม่เข้าใจ ชิตันจะตายจะตาย
เฮ้ย
อย่าพึ่ง
เย็ดอยากหล่อเย็ดเย็ดเค เฮ้ยเดี๋ยวพากูไปนี่ด้วยดิธนาคารอะอยู่ไหนอะ
ไอ้ควายมือถือในมือถือไอ้โง่
เอาเหรอ
เฮ้ยจะตายแล้วไอ้สัตว์ตัน
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจครับน้อง
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยโอ้ยปืนไอโฟนอย่าปืนเอเลี่ยนซะด้วย อย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพัง นี่รถสุดที่รักกูเลย
ไปสแกนต้องตีกูเลย
มึงจะเยี่ยอะไรสัตว์ มึงจะเยี่ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งรถกูมาแล้วรถกูมาแล้วรถกูมาแล้ว
อยู่ไหนรถมึงอะ
กูบอกว่ารถกูมาแล้วหน้าข้างตรงกันข้ามนะเห็นไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 ไอ้เหี้ยล็อกประตูไอ้สัสไอ้เหี้ย
ไม่ไหวแล้วไปแล้วจ้ากูหนีตำรวจแล้ว
ไอ้เหี้ยเรากลัวดิ
เกิดตัวไหนเกิดตัวไหน เฮ้ยไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ยมึงมี
เยอะไหนวะ
มึงมีตำรวจไหมล่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
มึงติดดาวไหมล่ะ
ติดโยติดโย ไอ้เฮียตันต้องโยกูเลย
อะไร
เฮ้ยตำรวจอยู่ข้างหน้า
โอ้ยเล่นเล่น กระสุนปืนกูก็ไม่มีเลย
ตำรวจอยู่ข้างหน้า ตุ้มตีบาตีกะลี่
ห่วยเอ้ยยิงก็ไม่เข้า รอก่อน
ไม่รอแล้วว่ากูไปแล้ว
รอก่อนดิ
มึงยิงกูไม่ได้หรอก
รอก่อนเพื่อนเลิฟ
เฮ้ยให้กูหนีตำรวจได้ได้ก่อน
คุย
เพื่อรถพัง
<laughs>
เฮ้ยตั้นตั้นตั้น
อะไร
ทรานฟอร์เมอร์ ทรานฟอร์เมอร์มันเคยเห็นหรอ
เฮ้ยเหี้ยกูจะไปแต่รถตำรวจอยู่ได้เหี้ยกูเกือบปล้นรถชาวบ้านทรงเดชละ มารับหน่อยเพื่อน
ไอ้ตั้นกูเปิดประตูมาแล้วกูบอกเฮียครับตำรวจอยู่กลับไปตั้นดีกว่าไปแล้วจ้า
เอ๊ะดิโหเอาเอาเอาไอ้โฟนเฮลเฮลด้วยไอ้โฟนเฮลโฟนเฮลกูติดดาวกูติดดาวกูติดดาว
กูก็ติดกูก็ติด
กูติดดาวกูติดดาวกูติดดาว กูติดดาว
ตรงนี้กูอยู่ตรงนี้กูไปไหน
เอ้ยไม่ใช่
ลาก่อนเพื่อนรัก
เอ้ยรอกูด้วยอ่ะ เอ้ยไปไปไป
เข้าไปไหนก็ได้แต่เฮ้ยเฮียตั้น
ประตูรถไปแล้วมึงไอ้โง่ ไปไปไป <laughs> อะไรมึง
กูดีมึงก็ได้วะ
ไอ้โฟนรอด้วย
อะไรรถเร็วก็
กูติดสองดาวแล้วเฮ้ย
ติดกระต่อน้ำกัน เฮ้ยกูไปพีชีพก่อนนะกูจะได้หายติดดาวสักที
รอก่อนผีพี่พี่อะไร
ไอ้ต้นมาพีชีพกูมากูมีซีโฟอยู่หนึ่งลูก
ใช่เหรอ
เออ
อย่าเพิ่งยิง
เออนั่นแหละกูจะได้ติดดาวสักที
ตายยัง
แล้วมึงรับตัวรอดเองนะกูไม่มีตังค์ให้นะ
ไอ้เหี้ยตรง ไอ้เหี้ยตำรวจเต็มเลยเร็ว
กูไม่มีตังค์ให้นะ
เฮ้ยตำรวจเต็มเลย
เอากูฆ่ามึงแล้วกูก็ติดดาวไง
ชิบหาย กูขอยิงตำรวจแล้วแหละไอ้เหี้ยก่อนไป นี่
เดี๋ยวครับ
นี่ นี่ อ่ะ ตาย
ขวาเอ้ย
ตำรวจยังอยู่แถวนี้อยู่เลยว่ะ เฮ้ยพาไปพาไปกูซื้อของอะดิ
ไม่เป็นไร พาเจออะไร
มึงเอาตังค์มาให้กูหน่อยดิ
กด เอฟ สิบ ใช่ไหม เอฟ เก้า F
เอาตังค์มากูหน่อย
กูโอนตังค์ไม่เป็น
กูเอาตังค์มาให้กู โอ้ติดตำรวจอีกแล้วอะ
กูซื้อ ใครขอให้ต่อยกับตรงนี้วะ
ชิบหายเอ้ย
ถ้ามึงยิงกูนะไอ้ตำรวจคนตีน
ตำรวจมันเห็นกู
อ๋อกูรู้แล้วทำไมกูเล่นไม่ได้รถกูอยู่ตรงนี้กูต้องทำลายรถให้กูก่อน
ตำรวจเห็นกูอะ
แล้วตำรวจยิงตายเถอะ ถ้ามึงฝากเงินเงินมึงฝากธนาคารแล้ว
กูยังไม่ได้ฝากอะดิ
เก็บกูแล้วมึงแมวจะตีกับมึงแมว
มันไส้ยิงแม่มเฮ้ย
มากูจอดอยู่นะปากซอยอ่ะมันก็มาขึ้นเองแล้วกัน
โอ้ยกูพีชีพ พีชีพ แอะ
เดี๋ยวกูรับเอง
ไม่รู้สินะ โอ้โหอยู่ข้างล่างเลยมารับกูด้วย
ตายบ่อยๆเออเดี๋ยวกูไปหา
มารับกูมารับกู
มึงติดดาวอยู่ไหน
ไม่ติดไม่ติดพากูไปรับพากูไปซื้อกระสุนนะดิไม่มีกระสุนเลย
กูไม่มีมึงต้องมาใช่ไหม
ใช่มึงขี่รถมาหากูเลย
อ๋อนั่นกูเจอแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปยิงคนแถวนอกเมืองกันนะเว้ย สัตว์นอกเมืองไม่มีเลย
มาแล้วจ้า
นั่นแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวมารับ มันอยู่ไหน เสร็จแล้วเดี๋ยวมึงมารับกู ไปร้านปืนไปร้านปืน
เอ้ยน้ำลึกเปล่าวะ
เฮ้ยขอขี้หน่อยดิ
น้ำลึกเปล่าวะ
ไอ้ขอขี้หน่อยอยากลอง แต่รถมึงไม่เหมือนรถเลย
ไม่เอารถมันแรง อะไรนี่ฟอร์มูล่าวัน
ขอขี้หน่อย ขอขี้หน่อย เออเด็กดีเด็กดีเอากูขึ้นไม่ได้อ่ะ
หาเรื่องเหรอ
กูขึ้นไม่ได้
มึงหาเรื่องเหรอ
กูขึ้นไม่ได้
นี่รถกู มึงก็ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วไง
สัตว์ สัตว์สัตว์สัตว์ เอาเวลาเอาเวลาเหี้ย
มึงต้องการอะไร
ตอนนี้รถมึงอยู่กูอะแต่กูขึ้นไม่ได้
ขวายเอ้ยกูกูเฟกไปอะไรวะ
มารับกูด้วย
ไม่มึงต้องขึ้นมาให้ได้ก่อน มึงโทรแท็กซี่ไป กูซื้อที่เดียวของเขาเลย
อุ้ยชนเสาไอ้เหี้ย
ซื้อที่เดียวเลย
ไอ้โฟนเนี่ยไป
อย่าเพิ่งขอขอทำธุรกิจกัน
ธุรกิจอะไร
กัญชาครับพี่น้อง สามสบายเลยในการครับ เอาไปครับเฮ้ย
<laughs> โทษทีเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูจะได้ตังค์อยู่แล้ว
<laughs> พอดีรถพี่แรงไปหน่อย
ไม่ไม่แรงไม่แรงเหี้ยอะไรเลย ไม่ทำนะโอเค มาไงนะ
เฮ้ย เฮ้ยโบเฮ้ย
เอ้ยมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
ขึ้นนี้อ่ะ <laughs>
ไอ้เหี้ยตั้นไอ้สัตว์มึงจะเลิกเล่นกับกูได้ไหม
มึงขี่รถยังไงของมึงเนี่ยฮะ สัตว์สัตว์ สักทีไหมสักทีไหมสักทีไหมเล่าสักทีไหมเล่าสัตว์ สักทีไหมเล่าโทษโทษพี่คน
ไม่ใช่กู
ผิดคนผิดคน
เอ้ยเอาเงินเอาเงินเปลฟไปเลยจ้า
เฮ้ยไปร้านปืนไปร้านปืนไปไปไปเอาบันไลแล้วไอ้มันระเบย
ลงเข้าไปพี่น้อง
เฮ้ยมึงมาร์กไว้เลยร้านปืนอ่ะ เฮ้ยจิ๊บไอ้ไข่ยางแตกไอ้เหี้ยไข่ขี้ยางแตกเนี่ย
ไว้เลย มึงไงล่ะไอ้สัตว์
นี่มามาคันนี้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 
ข้างไหน
คันนี้คันนี้คันนี้
เจอแล้ว เจอรถกระป๋องปัญญาอ่อน ไอ้ตั้นตำรวจข้างหน้าเราเลย ตำรวจข้างหน้าเลย
ชิบหายแล้ว
โอ้ข้างๆก็มี
ไปไปไป let's go let's go
เรามา ใครชนประตูฆ่าดิไง
กูเนี่ยไอ้เหี้ยเต็มเต็มเลย
อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยรถแรงไม่พอรถแรงไม่พอ
ตามกูมาตามกู เฮ้ยรถถังขยะพ่อแม่มึง
รถกูแรงไม่พอ
แล้วมึงจะชนกูทำไม
ไม่ได้ตั้งใจเว้ยน้องตามพี่มาแล้วน้องจะปลอดภัย เว้ยไปคนทางกูเลย
โอ้
ไอ้ตำรวจตามมึงอย่างเดียวเลยอะ
ใช่ไงกูรอให้มึงไง
โอ้ยเวน
ไอ้ทางกูไม่ค่อยรุ่งเลยวะ
มันโง่มันโง่ตำรวจโง่กูเข้าซองแล้วกูเข้าซอย
กูพีชีพเลย
กูเข้าซอยบาร์กูแล้วเพื่อน
ตายซะไอ้ควาย
เฮ้ยเย็ดเข้ยังโหด เอาเอาบันไลแล้วกูมีเรื่องเอา
อืมไอ้มึง เลือกเอง
เอา โอ้ โอ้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 ยสัตว์เอ้ยไอ้ยิบหายปืนไม่มีลูกไอ้เหี้ย
ตายจริงๆ
ไอ้ปืนไม่มีลูก
เฮ้ยตั้นพากูไปบริษัทกัญชาหน่อยจะถึงแล้ว
อยู่ไหนอะกูไม่มีรถไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปรับเอง โทรหาแล้วกันโทรเรียกแล้วกัน
โอ้ยไปพากูไปซื้อกระสุนกันดิ
เดี๋ยวจะบอกอย่าเพิ่งกินข้าวเหรอ
เฮ้ยมีคนขี่
แล้วคิดว่าไงถ้าเราไปเล่นเซิร์ฟกัญชาโลกนี้
จังหวะนี้กูดิฟจังหวะนี้กูดิฟจังหวะนี้กูดิฟกูดิ ฟ เย็ดแค่ดิฟเหี้ยกูเนี่ย
กูไม่มีกระสุนกูยิงใครไม่ได้เลย
ไอโฟนไปไหน
อะไร
มารับกูก่อน
ไปบริษัทก่อนต้องไปบริหารตังค์
ไอโฟนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจอดด้วยเดี๋ยวกูลงไปหามึง โว้ยหัวแตก
ไหนจอดตรงไหน
กูอยู่กลางถนนเลยเว้ย
เออกูจอดรออยู่ตรงนี้เหี้ยรถกูติดลม
อ้าวมึงอยู่คนละซี่กูเลยอ่ะ
นี่นี่กูลองไปหาเยอะรอแป๊บนึง
มามามา
รถกูสภาพขยะนะเลยเพราะตีลังกาไปไหนแล้วลงแล้ว
ไปไปไปเฮ้ยอีเหี้ยเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย
ดีเลยดีต่อ
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
ขึ้นทางนู้น เออมีประตูข้างเดียวเลยเท่ปะล่ะ
ล็อกมึงล็อกไว้ทำเหี้ยแล้ว
แล้วกดอะไรวะ
กูขึ้นไม่ได้
กดอะไรวะกดกดเปิดกดอะไรวะ
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย มึงเปิดดิเดี๋ยวกูชนประตูมึงให้หลุดเลยแล้วไม่ได้ขึ้นได้ป่าวะ ฮะ
เดี๋ยวกูเปิดเอง
เฮ้ยมึงอยู่ไหนนะ
มา เดี๋ยวนี้ นี่นี่ชนชนชน เออ
เรียบร้อยได้วะ
ได้ได้ ขึ้นมา
โอ้เหี้ยเหยียบกูเอาโอ้ยบัตรลบเลย ไอ้เหี้ย
ลาก่อน
โอ้ยตังค์กูจะหมดตัวอยู่แล้วไอ้สัตว์
พาผม ที่ไหนวะ
ย้อนย้อนก็มาตรงจุดตายกูอะ
ไปถนนถนนใหญ่เลย
ถนนใหญ่ไง ถนนเดิมถนนเดิม
เปิดประตูกดอะไรวะ
เอา ไอ้โฟนมาโฟน
อยู่ข้างบนข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่าง
โว้ยมีไม่มีประตูยังขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นสิ <laughs> กดเปิดกดอะไรวะ
ปืยรถโง่เอา ไอ้เหี้ย เอ็น พี ซี
มามา
เหี้ยอะไรเรา สัตว์เอ้ยมึงอะเอามาเล่าเอามาเล่า
งั้นก็ไปรถเอ บี ซี ไอ้ด้านกูตาย ไอ้ด้านกูตาย
เว้ย
กูตายเลย
ยังยังกูยังไม่ตาย เอาไปเที่ยล่ะ
บนรถเอ บี ซี นะคันอ่ะ
โว้ยเอ้ยติดดาวยาวว่ะ
เรื่องของมึงเถอะ กูจะไม่ยุ่ง
เฮ ลเฮลบีขึ้นมาเร็ว
ไอ้เหี้ยตาลกูจะตายแล้ว
ขึ้นมา
มึงเห็นเลือดกูไหม
ขึ้นมาเฮ้ยเอารถเอารถคันอื่นเอารถคันอื่นเอาคันอื่นเอาคันอื่น
อีแมว
ลงไป
ไอ้กูเข้ากันเอง
คันนั้นยางแตกไอ้ไฟ
อะไรนะ
ยางแตก
คันนี้ยังไม่เตะ
ขี่ตามมาขี่ย้อนสอน
ตามกูมาตามกูมา
ขี่ย้อนสอน
ตามกูมา
เฮ้ยไปไปโรงงานมึงได้ไปไปโรงงานมึง
เอาเหี้ยยัง เออไปกบดานโรงงานก่อน โรงงานซุ่มค้ายา
<coughs> ไม่ใช่กูพาไปแล้วทำโรงงานมึงเจ๊งอ่ะ
ไม่มีมันทำงานมันเอาปืนไปเข้าไม่ได้
ใช่เหรอ อ่ะแล้วมึงขึ้นสะพานเหรอเหี้ยก็ไปบอกกู
เออ เฮ้ยกูเจอตำรวจสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอก่อน กูงงเส้นทาง
เจอตัวกูยังแล้วมึงก็มาตรงกูอะ
ไอ้เหี้ยมันไปแล้วกูไม่น่ากดยิงเลย ไม่เป็นไรคันนี้ก็แรงอยู่ดี
มาแล้ว เขาลงงานมาแล้วมึงหาไม่เจอ
เนี่ยกูรู้มึงอยู่ไหนแต่กูไม่รู้อ่ะ ว่าต้องไปกับมึงไงมึงมึงเป็นหุ้นส่วนมึงได้ป่าวะ
มึงก็ต้องเป็นหุ้นส่วนกูไม่ใช่กูเป็นหุ้นส่วนมึงไอ้สัส
มาดิกูอยากเป็นหุ้นส่วนมึง ออกมาออกมา
เฮ้ยเฮียโคตรเท่เลย คุ้มแล้วที่เสียไปสี่หมื่นห้า
ออกมา
เฮ้ยสี่แสน
ออกมา
ออกอะไร
ออกมา
ธุรกิจเยอะ
ออกมาเร็ว ออกมาดิ
ไอ้ตั้นเราต้องไปทำภารกิจแล้วเยอะเลยก็จะทำได้
จอยทีมกูดิ เป็นหุ้นส่วนยังไงแล้วกูไม่รู้
ใช่เราต้องไปซื้อไอ้นี่ด้วยเราต้องไปซื้อ
ซื้ออะไร
ไล่กัญชาด้วย
ไปดิ
มึงมีตังค์ไหมล่ะ
มีอยู่
กูมีอยู่แค่ห้าพันเองเราต้องไปทำภารกิจอีกเยอะเลย
ไปดิไป
เดี๋ยวกูหาราคาถูกกัน
ไปเร็ว
ไม่เอาไม่เอา
เข้ามาตีไม่ได้
อันนี้แหละ
โอ้ดำพี่อะไร
เดี๋ยวโชว์ดิบอืมดิบหนึ่งที
ยัง เวลาปืนใกล้ๆก็มีเฮียไม่ไปนะ เอาไปซื้อรถเหรอ
เอากูไม่ได้ไปร้านปืนหรอ
เออเดี๋ยวไปซื้อรถก่อนแล้วกูไม่มีโกดังเก็บรถอะเด็
ฮะ
มึงไม่ต้องโลเพมากก็ได้นะเพื่อน
ก็มีดิ ถ้าถ้ามึง ถ้ามึงไม่มีมึงก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้เอาตาไปร้านปืน กระสุนนะกระสุนนะขออย่างแค่กระสุน
มีตัวแรงกูไล่เฮีย
เฮ้ยเออมันชนมันโชว์หัวใจกูกูชนมันตาย
รถไฟฟ้าซะด้วยรถนี่แหละโคตรจะแรง
วะ
เอาไปขายได้กี่บาทเนี่ยอย่าทำคันนี้พังนะเว้ยกูจะไปขาย
ค่อย เก้าพันนะ มารถมันไม่ค่อยนี่วะ
กูจะเอาไปขายเฮีย
เดี๋ยวเราไปปล้นธนาคาร
เอาปืนอะไรดี
โง่ลุงโง่มาแล้วฟักเกอร์
ที่ช่วงนี้ยิ่งจนอยู่ด้วยเฮียแม่ง
When society's drastic reordering occurs, weapons will be currency, and I
กูเอาแค่กระสุนอะกูไม่ได้อะไรมาก
will be a
จนสุดๆเลยเว้ยช่วงเนี้ย
มึงมีปืนฟรีมึงก็รับไปดิ
กูรับมาหมดแล้วปืนฟรีอะ
กูเอาให้สองปืนนะ ได้แค่ร้อยกว่า ไป
ซื้อเกาะด้วยเฮียเดี๋ยวตายห่าเอา
เกาะยังซื้อไม่ได้เลยยังไม่ปลดล็อกเลย
ป่วยเอ้ย เฮ้ยมีคนมายิงยิงมันดับเลยไหมยิงยิงมันไหม ยิงมันไหมยิงมันไหม
เลยเรียกกระสุนแพงเฮียร้อยห้าสิบบาทนะ
เฮ้ยยิงมันเปล่ายิงเปล่ายิงยิงไหมยิงไหมยิงไหม
ไม่ได้ มันมันเจ้าของร้านจะชักชักปืนมา เป็นรองเท้าดีตั้น
ข่วยเอ้ยกูจะยิง เดี๋ยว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  คนออก
ไอ้เฮียตั้น
ไอ้เหี้ยยิงไหนไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยรถ รถรถมันรถรถมันโคตรหรู
เฮ้ยพ้นได้ปะวะ ข่วยเอ้ย
เจาะยางหรือว่าเราเฮียอะไร อยากโง่ อยากโง่ เจาะยางดิ
เจาะไม่ได้เจาะไม่ได้
เฮ้ยรีบไปเร็วรีบไป
เอ้ยไปขายรถก็ไปขายรถก็เร็ว
เออเออรู้เออกูรู้ ลานรถใกล้ๆอาหารดิ เอ้ยต้องไปลานรถอีกคันลานรถ
นี่กู กูกูเอาคันนี้ไปขายกูเอาคันนี้ไปขายกูไปแล้วกูไปแล้วเดี๋ยวตามมาตามมารับกูด้วย โอ้ยโคตรแรงโคตรแรง
แรงเกินไปสัส มึงมึงเจอร้านขายรถยัง
นี่อยู่นี่ไง
ใกล้ๆอ่ะ เฮ้ยคันนี้แม่งรอบกันไปว่ะ
ทำไมมันต้อง ทำไมมันต้องจำกัดเวลาขายด้วยวะเอ้ารถเสียเลย
เอาทำเหมือนไม่จำกัดเวลาขายตอนนี้กูได้เงินเป็นล้านแล้ว
กูก็รวยอะกูบอกเลย โคตรแรงอะคันเนี้ย
คันของกูแม่งเลี้ยวยากว่ะ
เลี้ยวง่าย
ก็ตุ้ยแล้วเฟรมเล่นโต๊ะ
เฟลเรียกกูสามสิบว่ะอัพปีเว้ย
โอ้โหเพื่อนกูปั๊บสุดอ่ะ
เปิดไหมเฮียร้าน
ไอ้ตั้นปั๊บ frame rate ยังไงปั๊บ frame rate อ่ะกูอยากปั๊บให้มันกลางๆ
โอ้ร้านไม่เปิดไอ้สถุน
ไปไปกูแล้วนะ
มาเปิดกูไหมมันเปิดมึงดูดิเฮียไม่คงไม่ขายแล้วไปปล้นดีกว่าปะ ไปปล้นเร็ว
รถเลี้ยวยากอ่ะกูดี
มึงไปปล้นตรงไหน อ้าว
เห็นเห็นตัวเอสป่ะในแมปอ่ะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูมาเองดูครับเอง
เดี๋ยวกูขับเองขับเอง มาดิ
กูมาแล้ว มาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา